ช่วงนี้ฮะมาดูเรื่องทางเศรษฐกิจกันบ้างนะครับกับการพัฒนากลุ่มไมซ์หรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการจัดสัมมนาประชุมต่างๆนะครับซึ่งหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ครับเปิดตัว
ค่ะ
Muanjai Pass นะครับเจาะกลุ่มไมซ์รูปแบบบัตรรวมสินค้าและบริการของจังหวัดเชียงใหม่ส่งเสริมการตลาดไมซ์และการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ครับ นางสุรัตดาครุติลาวัลย์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่นายสุวัชชัยนิมมานเทวินผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนนายจุลนิตวังวิวัฒน์ประธานหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่และนางสาวธีรธิดาคุวันทราลัยนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยดิจิทัลแพลตฟอร์มวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดเปิดตัว Muanjai Pass ครับในกิจกรรม City Pass Experience เพื่อส่งเสริมการตลาดไมซ์และการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ครับ
สำหรับ Muanjai Pass นะคะก็อยู่บนแพลตฟอร์มดิจิทัลหลักที่ชื่อว่าทักทาย ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มท่องเที่ยวในรูปแบบดิจิทัลแห่งชาติ มีการดาวน์โหลดแล้วกว่า ห้าแสน ครั้งค่ะ เป็นการรวบรวมบริการด้านการท่องเที่ยวแบบไร้ขีดจำกัด ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของนักท่องเที่ยวในยุคดิจิทัล และยังอำนวยความสะดวกแก่นักเดินทางไมซ์ที่เข้ามาทำกิจกรรมในจังหวัดเชียงใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการประชุมองค์กร การประชุมนานาชาติ งานแสดงสินค้า เมกะอีเวนต์ ให้ได้รับประสบการณ์ท่องเที่ยวแบบใหม่ โดยคัดเลือกบริการที่เหมาะสมจากผู้ประกอบการร้านอาหาร เครื่องดื่ม บริการนวดและสปากว่า ห้าสิบ แห่งค่ะ
ได้ยินแบบนี้แล้วนะครับต้องบอกว่าน่าสนใจทีเดียวกับตัวเหมือนม้วน Muanjai Pass เนี่ยนะครับซึ่งอันนี้เขาบอกว่าจะไปหาได้ที่ไหนหรือว่าจะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ไหนนะครับผู้ที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทักทายนะผ่านทาง iOS แล้วก็ Android ได้เลยนะครับเพื่อที่จะซื้อ Muanjai Pass แล้วก็เชียงใหม่พาสนะในราคาเริ่มต้นประมาณ เก้าร้อยหกสิบ บาทนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็นนักเดินทางไมซ์เนี่ยหมายถึงผู้ที่จะต้องเดินทางไปบ่อยๆนะมาเชียงใหม่บ่อยๆแล้วก็ต้องไปร่วมประชุมสัมมนาต่างๆเนี่ยมีพาสตัวนี้ไว้นะครับก็ทำให้เข้าถึงบริการต่างๆได้ในราคาที่ถูกลง
อืม ค่ะ ใช่